สินเจียอยู่อีสินิวัชชัยครับ วันนี้กล่าวสวัสดีเป็นภาษาจีนนะครับเพราะว่าวันที่31มกราคมนี้นะครับเป็นวันตรุษจีนซึ่ง พี่น้องชาวจีนทั่วโลกนะครับจะ เฉลิมฉลองวันปีใหม่นะครับซึ่ง เป็นวัน ถือว่าเป็นวันสำคัญมากของ คนจีนทั่วโลกนะครับปกติแล้ว เขาจะเริ่มเฉลิมฉลองก่อนล่วงหน้านะครับ ประมาณ3วันนะครับคือจะมี วันจ่ายนะครับ ก่อนล่วงหน้าจะไปซื้อของนะครับในที่ตลาดสดนะครับเพื่อจะเอาของมาทำกับข้าวมาครับเราจะมีวันถัดมาคือวันไหว้นะครับ ไปไหว้ บรรพบุรุษนะครับไปไหว้ เทพเทวดานะครับต่างไล่นะครับเขาเป็นวันไหว้ส่วนวันตรุษจีนนะครับคือวันที่31มกราคมนะครับจะเป็นวัน ที่เขาถือว่าเป็นวันเที่ยวนะครับ วันที่31มกราคมถือเป็นวันสำคัญมากเพราะว่าชาวจีนทั่วโลกเขาจะมาเฉลิมฉลอง มาเที่ยวกันนะครับเพราะงั้นเช่นว่าห้างร้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นที่ ประเทศจีนก็ตามที่สิงคโปร์ที่ฮ่องกงก็ตามร้านค้าเหล่านี้นะครับจะปิดร้าน พอคนจีนถือว่า วันปีใหม่ก็จะไม่ทำงานเลย นะครับคนในที่ ทำงานปีใหม่หรือว่าไปกวาดวันปีใหม่นะครับถือว่าไม่เป็นมงคลว่างั้นคนจีนถือมากนะครับวันนั้นก็ถือว่าให้เที่ยวอย่างเดียว ให้พรแก่ลูกหลานนะครับคนจีนนิยมมาคือการแจกอั่งเปานะครับ คือให้กระดาษแดงนะครับแล้วก็ใส่เงินเข้าไปในกระดาษเพื่อจะให้เป็นพรให้กับเด็กๆให้กับลูกหลานนะครับคนจีนถือว่า เราให้ลูกหลานได้รู้จักแล้วก็ถือเป็นกุศลนโยบายให้ลูกหลานได้รู้จักกันให้รักกัน ให้เคารพผู้อาวุโสนะครับเคารพ พี่ป้าน้าอา พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายนะครับจะมาให้พรลูกหลานลูกหลานก็มาไหว้เขาถือว่าเทศกาลนี้เป็นเทศกาลแห่งเฉลิมฉลองความสุขเป็นวันปีใหม่ของชาวจีน งั้นปีนี้ อบจ.ก็จัดงาน ยิ่งใหญ่เช่นเดียวกันนะครับ ที่บริเวณสนามชัย งานจะเริ่มตั้งแต่ตอนช่วงเย็นๆนะครับประมาณ5 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับท่าน ผู้ชม อย่าลืมไปเที่ยวกันได้นะครับเราจะมี ดนตรี นะครับการแสดงนะครับการแสดงกายกรรมจากประเทศจีนนะครับมณฑลเฮอนานเป็นการแสดงชุดใหญ่มากครับ งานนี้นะครับ รับรองว่าท่านผู้ชม จะติดตาม ติดตาตึงใจแน่นอนครับเพราะว่าการแสดงนี้ แสดง เป็นชั่วโมงนะครับแล้วก็ ดนตรีที่มาจะเป็นดนตรีที่ท่านผู้ชม จะต้องติดใจแน่นอนนะครับอย่าลืมติดตามผลงานอบจ.ให้ได้นะครับว่าปีนี้เราจะพานักแสดงได้มานะครับแล้วจะมี การแสดงอะไรบางที่ ท่านผู้ชมจะ ประทับใจ นะครับต้องตั้งแต่ 5 โมงเย็นเป็นต้นไปจนถึง 5 ทุ่มนะครับที่บริเวณสนามชัยจังหวัดภูเก็ตนะครับขอเรียนเชิญ ท่านผู้ชมนะครับไปชมกันได้นะครับพบกันที่สนามชัยนะครับสินเชื่ออยู่สินเชื่อใช่ครับ